นี้นะคะหญิงสาววัย 17 ปีนะคะผู้ต้องหาในคดีนี้ก็เดินทางไปถึงสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนถนนแจ้งวัฒนะเรียบร้อยแล้วนะคะไปตรวจสอบกับผู้สื่อข่าวของเราคุณสุภาวดีหมื่นเจริญค่ะคุณสุภาวดีคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังการสอบปากคำหญิงสาวอายุ
ค่ะ
17 ปีที่ขับรถเก๋ง Honda Civic ชนกับรถตู้โดยสารบนโทเวนะคะ นานกว่า 3 ชั่วโมงค่ะ พนักงานสอบสวนนั้นก็ได้นำตัวมายังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนค่ะ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ซึ่งขั้นตอนจากนี้ไปค่ะ ทางสถานพินิจนั้นก็คือจะตั้งคณะทำงานนะคะ โดยมีเจ้าที่คุมประพฤติ นักจิตวิทยาร่วมสอบปากคำค่ะ เพื่อจัดทำรายงานประมวลข้อเท็จจริง ซึ่งคณะทำงานของสถานพินิจนี้นะคะ ก็คือจะมีอำนาจในการสืบเสาะและพินิจค่ะ ทั้งเรื่องของอายุ สุขภาพ ภาวะแห่งจิต นิสัยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีกรอบเวลาทำงานประมาณ 30 วันนะคะ จึงจะสามารถยื่นเสนอต่อศาลได้ค่ะ
ค่ะแล้ว ต่อไปนี่คือจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือตอนนี้คือได้แต่เพียงต้องรอค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้เด็กสาววัย 17 ปียังคงอยู่ระหว่างการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่คุมประพฤติของสถานพินิจนะคะ ส่วนขั้นตอนจากนี้ไปคือก็ต้องอยู่ในเรื่องของการประกันตัวค่ะ เบื้องต้นนั้นก็มีรายงานค่ะว่าสถานพินิจนั้นคงไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเด็กสาวคนดังกล่าวไว้ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเด็กสาวคนดังกล่าวนั้นได้เดินทางมามอบตัวเองต่อพนักงานสอบสวนค่ะ
ครับเอ๊ะคุณสภาวดีได้เห็นหน้าเห็นตาเด็กสาววัย 17 ปีไหมครับว่ามีสีหน้าสีตาอย่างไรบ้าง
ก็ได้มีการสังเกตใบหน้าของเด็กหญิงสาวคนดังกล่าวนะคะ ตั้งแต่ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยค่ะ โดยมีการใส่แว่นดำนั้นอำพรางใบหน้านะคะ หลังจากการสอบปากคำนานกว่า 3 ชั่วโมงค่ะ ก็ยังมีสีหน้าที่เรียบเฉยเช่นกันค่ะ อาจจะมีอาการอ่อนล้าบ้างจากการสอบปากคำนานกว่า 3 ชั่วโมงค่ะ
ครับและจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์เด็กสาววัย 17 เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หลังจากที่เด็กสาว 17 ปีนั้นสอบปากคำแล้วเสร็จนานกว่า 3 ชั่วโมงนะคะ ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ แม้ว่าสื่อมวลชนนั้นจะพยายามสอบถามถึงเรื่องเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุกับมารดาเองหรือว่ากับเด็กสาวเองค่ะ ก็ไม่มีท่าทีแสดงที่จะตอบคำถาม หรือว่ามีท่าทีกังวลแต่อย่างใดค่ะ
ครับครับขอบคุณครับคุณสภาวดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณสภาวดีเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งความคืบหน้าในส่วนของคดีโดยเฉพาะเรื่องของการ ประกันตัวนั้นทางสถานพินิจเองก็บอกว่าแนวโน้มอาจจะไม่สามารถที่จะคุมตัวได้นะครับเนื่องจากว่าเด็กสาวนั้นมามอบตัวด้วยตนเองซึ่งก็คงต้องเกาะติดกันต่อนะครับ
ค่ะ